อ่ะเอาพัดลมไปเสียบคุณก็มันก็เป็นพัดลมให้คุณเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่คุณเอาอะไรไปเสียบมัน
อืม ค่ะ
เช่นเดียวกัน ฟ้าเนี่ยท้องฟ้าเนี่ยมันมีพลัง มันมีพลังมหาศาลอยู่แล้ว
อืม
อยู่ที่คุณอะไรไปเสียบ
คิดใช่ไหม
คือความคิดคุณ
อืม
เพราะฉะนั้นความคิดคุณ <coughs> ก็เบาบางก็อยู่แค่ชั้น atmosphere บรรยากาศ แต่ถ้าคุณแรงคุณเชื่อสัตว์หนักๆคุณก็สูงขึ้นไปสูงขึ้นไป ถ้าขึ้นไป stratos โอ้โหไปกันใหญ่เลย
ค่ะ
<coughs> ยังไงก็เกิด
อืม
เพราะไฟฟ้าแยกไม่เป็นว่าสมควรเกิดหรือไม่สมควรเกิด
อืม
มึงใส่กูกูทำเลยอ่ะ
ค่ะ
เออมันเป็นอย่างนี้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยก็ไม่รู้
ค่ะ
ว่าไอ้ความคิดของตนเนี่ยมันเป็นปัญหาได้ความคิดของตนมันชี้ผลได้ อย่างที่ผมบอกบางคนแบบเออชื่ออะไรเอ้ยชีวิตนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ก็ส่วนใหญ่หมอดูพวกที่ทำอย่างนี้เนี่ยกะล่อนทั้งนั้น
อืม
ก็เห็นหน้าก็รู้ว่ากะล่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คนไปฟังเขาก็เป็นอย่างนั้นเลย
อืม
เออเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เออเป็นอย่างนี้อย่างนี้รู้ได้ยังไงวะ
อืม
นั่นคือความโกหก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่โกหกจะคล่องมากนั่นคือความกระร่อนของคนนั้น
อืม
เพราะฉะนั้น <coughs> คนก็เป็นเหยื่อแค่ปล่อยเข้าไป
ค่ะ
ก็อยากโง่ก็จงเป็นไปอย่างนั้นนะครับ
อืม
และชีวิตก็เป็นไปอย่างนั้นนะ แล้วมันไม่มีทายอะไรที่มันดีหรอกมันต้องมีแง่ร้ายอยู่ติดอยู่เสมอไม่ว่าการทำนายเพื่ออะไรนะเพื่อให้ติดต่อกับมันอีก
ค่ะ ค่ะ
ก็คือธรรมดา
อืม
เพราะฉะนั้นคุณดูแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย มีไหมมันจะพูดนอกกรอบไม่ได้มันจะพูดอย่างเงี้ยบางทีหยิบไพ่มาอ๋อเป็นอย่างนี้เอาชีวิตทั้งชีวิตมีค่ามากเลยพระเจ้าสร้างมาแบบผูกกับการ์ตูนในไพ่ดู เออชีวิตที่คุณค่ามากเลยพระเจ้าสร้างคุณมานะ ประผูกอะไรไหมอ๋อชื่อคุณไม่ดี อ้าวไอ้คนที่ไม่เรียนเปลี่ยนชื่อมามันไม่เจอใครบอกไม่ดีหมดเลย อย่างเงี้ยมันชั้นเร็วนะ คือไอ้พวกที่ทายคนในทางลบเนี่ยไม่ดีหมด
อืม
แสดงว่ามันไม่รู้อะไรเลยว่าคำพูดของมันนั้นมีค่าต่อผู้ฟังมีค่าต่อจิตใจของผู้ที่รับว่าอนาคตฉันจะเป็นยังไง
ค่ะ
และไอ้ไปทายเขาไม่ดีเนี่ยมันเสร็จเลยมันเป็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพวกคุณอยากจะพ้นทุกข์นี่นะ
อืม
อย่าดูอย่าดูหมออย่าให้ใครใครเขาทำนายชีวิตคุณ
อืม
ถ้าคุณให้เขาทำนายเสร็จบ้านคุณก็เหมือนกันอย่าให้สินแสใดเข้าไปเข้าไปนะคนนี้บอกให้สีนี้ใช้ไม่ได้จะทุบคุณไม่ทุบคุณคาใจ
อืม
พอเอาสินแสไอ้คนมาโอ้ได้ยังไงสีนี้ใช้ไม่ได้ อ่ะคุณต้องทุบอีกไม่ทุบคาใจเออไอ้คนมาเข้ามาบอกห้องน้ำอย่างนี้ได้ยังไง โอ้เสร็จเลย นี่ครับอย่าฟังใคร <coughs> เขาฟังอะไรแล้วทำให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงอย่าฟัง คุณต้องประเมินก่อนว่าถ้าเขาพูดแล้วคุณรับเขาได้ไหม ถ้าคุณรับไม่ได้อย่าฟัง
อืม
เรื่องจริงชีวิตนั้นเป็นของคุณถามว่าถ้าคุณจะเชื่อใครคุณไม่ต้องเชื่อใครครับแต่คุณมีตัวนำไฟฟ้าคือนำวิถีชีวิตของคุณ
ค่ะ
เมื่อคุณร้องขอต่อฟ้าเนี่ยนะครับสุดๆนะครับ เพราะทำไมไหมฟ้าถ้าคุณขอขอฟ้าบันทึกชีวิตคุณเป็นไปตามที่คุณบันทึกเลยครับ แต่ทีนี้ถ้าคุณไม่มีคุณต้องหาตัวโมเด็มหรือตัวซิมที่เชื่อมสัญญากับสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่จะนำทางนะเหมือนไฟฟ้าเนี่ยคุณอยู่ข้างล่างเนี่ยเขาดึงคุณไปคุณก็ไปอย่างนี้แหละครับไปอย่างนี้แหละครับ เพียงแต่ว่าข้างบนคุณขออะไรเขาไว้คุณใส่อะไรเข้าไปเขาก็จะดึงไปตามนั้นคุณขอไปทิศตะวันออกเขาก็จะดึงคุณไปทิศตะวันออกไปตะวันตกเขาก็จะดึงไปครับเพราะเขาเป็นตัวนำเท่านั้นเองครับแต่ความต้องการอยู่ที่คุณปรารถนาอะไรแต่คุณไม่ครับคุณเอาชีวิตอันมหัศจรรย์ของคุณไปให้ไอ้กระล่อนทั้งหลายเทไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรนะทายว่าคุณจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ คนเชื่อผมเถอะว่าเขาเองยังไม่รู้ชีวิตเขาเลยถ้าชีวิตเขาแน่จริงเขาไม่ต้องมานั่งดูคุณทายคุณดูหมอให้คุณหรอก จริงๆ คนที่เขามีความมีศักดิ์มีสีมีอะไรเนี่ยเขาไม่ทำอย่างนี้ครับ ผมไม่เคยทาย เพราะผมรู้ว่าการทายของผมเนี่ยมันเป็นไปหมดอะเพราะผมรู้ว่าเมื่อคุณฟังผมมันเป็นอยู่แล้ว ผมไม่ทายผมบอกคุณต้องการอะไร ผมก็โปรแกรมในสิ่งที่คุณต้องการให้ คุณต้องการบอกว่าคุณต้องการบทนี้บทศีลผมก็โปรแกรมบทนี้บทศีลไป อ่ะคุณต้องการมีมีมีคนรักที่ดีผมก็โปรแกรมไปเลยถ้าคุณมาถามบอกจะมีไหมอ่า อย่างนี้ไม่ดีถ้าผมบอกไม่มีคุณก็ไม่มีอยู่แล้ว ผมบอกมีคุณก็มีมันก็อยู่ที่ว่าผมจะพูดยังไงผมพูดว่ามีคุณก็มีแต่ถ้าผมไม่ดีนะผมก็บอกคุณไม่มีหรอกอ่าแล้วคุณก็ต้องถามต่อว่าจะให้ทำยังไงอ่ะคุณต้องไปทำอย่างนี้อย่างนี้ อ่าพอบอกโชคดีต้องไปทำอย่างนี้อย่างนี้ จริงๆนะปากของเขาเนี่ยมีอำนาจนะครับมันมีอำนาจตัดจิตใจของผู้ฟังผู้ฟังฟังแล้วมันต้องเป็น ทีนี้คำว่าปาฏิหาริย์เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกตามทางฮะตามทางชี้นำแต่ปาฏิหาริย์ไม่ใช่ ธรรมชาติมองแล้วทุกอย่างว่าเป็นไปไม่ได้ แล้วมันเป็นไปได้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้นี่คือเคมีหมดเลยครับคุณ ไฟฟ้าเคมีแต่สำหรับไฟฟ้าสถิตแล้วทุกอย่างเป็นไปได้ครับ เรื่องจริงเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตาม <coughs> เข้าใจโครงสร้างของสถิตแล้วสามารถเชื่อมโยงกับสัญญาณของไฟฟ้าสถิต ผู้นั้นคือมีอำนาจครับที่จะแปรเปลี่ยนชะตาชีวิตใครก็ได้ก็เรียกคนเหนือดวง ดวงของคุณเนี่ยคือเคมีหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มนุษย์ไม่เข้าใจผมก็พยายามที่จะพูดเลยนะถือว่าหลายบางทีก็ไม่อยากนะครับแต่รายการก็บางทีก็หลายๆอาจารย์ก็ให้ความรู้กับคนที่อยากรู้นะ แต่ผมบอกว่าบางทีก็ลำบากอ่ะเพราะคนมนุษย์นี่ไม่ใช่รู้นะ มนุษย์เนี่ยถูกฝากฝัง ความงมงายมหาศาลเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ลำบากนะที่จะดึงเขาขึ้นมาเว้นแต่เขาเนี่ยมีอัจฉริยะทางปัญญาเขาถึงจะเก็ตเข้าใจ แต่ตอนนี้เนี่ยก็มีคนมาถามผมไม่เรื่องสิ้นโลกเนี่ย ผมบอกที่จริงนะมันจะสิ้นไม่สิ้นก็ช่างมันเถอะเราอยู่ไม่อยู่ก็ช่างมัน อาจารย์ต้องช่วยนะมันมีทางไปไม่ได้ไหม
อืม
คุณคิดก่อนที่ว่ามันมีไหม เขาบอกมันมีคลื่นอาจารย์ ถ้ามันมีคลื่นคือคือมันมี
ค่ะ
อาจารย์จะทำยังไง คุณต้องถอดรหัส ต้องถอดถอนคลื่นนี้ อาจารย์ถอนได้ไหมทำได้ แต่ผมจะทำไปทำไม อ้าวช่วยโลกไงเขาบอก ช่วยทำไมก็มนุษย์มันต้องสั่งสอนมัน อ้าวทำไงมันต้องให้มันร่วมมือกันมัน ให้มันรวมใจกันให้มันแสดงออกถึงความรักที่มันมีต่อโลกบ้าง ไม่ใช่ต่อลูกมัน ต่อโลก เพราะว่าวันใดที่มันตายมันจะช่วยไม่ทันเลยครับ มันจะเหมือนกับสิ่งที่มันเคยมีมาเหมือนญี่ปุ่นเหมือนเหมือนภูเก็ตเหมือนสึนามิอย่างนั้นแหละครับมันรวดเร็วแต่อันนี้มันเป็นเพลิง เพราะเกิดปฏิกิริยาหลงทางของอะตอมนี่แหละครับคือตัดสะพานคาร์บอนมาไหลไฮโดรเจนออกซิเจนแยกจากกันนั่นแหละครับคือจุดดับของโลกใบนี้ครับ ฟังให้ดีๆน้ำตัวสำคัญที่ให้พลังชีวิต และคุณทุกคนมนุษย์และสัตว์มีชีวิตได้ องค์ประกอบของน้ำคือออกซิเจนหนึ่งไฮโดรเจนสอง เป็น รวมเป็นโมเลกุลตัวที่ยึดโยงสะพานของอะตอมเกิดขึ้นด้วยคาร์บอน เมื่อคาร์บอนขาดเมื่อไหร่ คุณรู้ไหม ไฮโดรเจนก็เป็นเพลิงออกซิเจนเป็นตัวสนับสนุนเพลิง ถ้าคุณถามว่าจริงเหรอก็ตอนนี้มันมีรถที่เติมน้ำนะครับแล้วมันก็วิ่งได้ครับเพราะมันแยกแยกอะตอมออกจากกันครับ รถอะรถอะรถยนต์นี่แหละ เติมน้ำครับ แล้วมันก็วิ่งได้คือมันเป็นตัวไฟฟ้าแยกครับ แยกโดยไฟฟ้าครับ ถ้าคุณพอจะโชคดีได้ยินว่าเออรถบางคันที่เติมน้ำเนี่ยฮะ แยกโดยไฟฟ้าครับ แยกโดยไฟฟ้าทำให้คาร์บอนนั้นขาดครับ ออกซิเจนกับไฮโดรเจนแยกจากกันครับ รู้ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อรถยนต์ยังทำได้เลยนะครับ ทำไมฮะโลกทั้งโลกจะทำไม่ได้ เขาก็เก็บความจำอย่างนี้ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาของ รังสีพลูโตเนียมกับยูเรเนียมมันมีปฏิกิริยาที่ปฏิภาค เพราะฉะนั้นมันเกิดพร้อมกันเมื่อไหร่เนื่องจากความหายนะมันก็ระเบิดบทที่เก็บไว้แต่ละประเทศนะครับ มันจะส่งเสริมการเกิดให้เป็นอย่างนั้นจะถอดหัวลุกหัวลุกอะไรมันก็ระเบิดเฉพาะหัวนะครับ เรื่องจริงนะคุณ เพราะฉะนั้นคำทำนายของแต่ละคนและความเชื่อของแต่ละคนถูกถูกรวมศูนย์แล้วครับ เป็นความน่ากลัวมาก ตอนนี้ผมเป็นคนที่ไม่กลัวไงไม่กลัวตาย ก็พวกมันอยากคิดอย่างนี้กันก็เอาเลยตามใจมึง อยากคิดไงคิดไปเลย เออผมมันแก่ผมก็ไม่คิดอะไรบ้างนะก็ดีจะได้ดูวันนั้นด้วย แต่เนื่องจากหลายคนเนี่ยครับที่ไปถวายตนเมื่อวันอาทิตย์เนี่ย
ค่ะ
นะครับ เป็นบุตรธิดาแห่งซูสนะครับซึ่งตอนโฆษณาคุณจะเห็น
อื
นั่นแหละพักเบรกคุณจะเห็น เพราะว่าเขาไปเนี่ยแล้วเขาก็ได้ความสุขกันทั้งนั้น เขาเข้าใจเรื่องซูสนี่แหละครับ ซูสก็คือ zero us อย่างนี้ครับ เรามาจากศูนย์ เราเป็นผู้ก่อกำเนิดทุกสิ่งเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วทุกสิ่งก็เกิดขึ้นจากเรา เรามาใหม่คือเป็นพระผู้ช่วยรอด ตอนนี้มีหนังมาสร้างนะครับ เนี่ยฮะแคสไตตันสงครามเทพ ตอนนี้มาอะไรฮะ อะไรแจ็คสันใช่ไหม
เพอร์ซี่แจ็คสัน
อ่าเปอร์ซี่แจ็คสันคือซูสมาเองเลยนะครับ นะรุ่นพอซิดอนมาเองมหาสายฟ้าที่หายไป ทำไมหนังประเภท